อ้าว สวัสดีจ้าทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีครับแม่ลูก มื้อนี้สาวแหล่บ่ได้ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหมอกลงหนามื้อเช้านี่เนาะ แล้วก็มื้อนี้หิมะตกแฮงนำจ้ะ ตอนแรกนะพ่อน้องเอนาลาวเบิ่งในกรมอุตุว่าจะตก เริ่มตกอาทิตย์หน้าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดจั่งใดบุพี่น้อง ขลาดตกลงมา สาวแหล่ก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะจ๊ะ สาวแหล่กำลังฟ้าวเก็บฟ้าวอบเห็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าจะมีบริษัทมารับเอาเห็ดวันที่ 25 นี้เนาะพี่น้อง มารับเอาวันที่ 25 นี้ แล้วก็จะฮอดไทยอยู่ประมาณสิ้นเดือน เพราะว่าจะใช้เวลาในการเดินทางอยู่ 1 อาทิตย์ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าสาวแหล่ส่งเห็ดทางไปรษณีย์นะ หนึ่งคือติดด่านเนาะพี่น้อง เพราะว่าใบ อย. ทันได้ออกมาอยู่ สองก็สิช้า เพราะว่าต้องใช้เวลา 3 อาทิตย์ สี่ สาวแหล่ก็ย้านเอฟซีถ่าโดน สาวแหล่ก็เลยให้บริษัทเนาะพี่น้อง ให้บริษัทขนส่งเนาะพี่น้อง ให้เขาเจ้ามาฮับเอาของของเฮา แล้วก็เฮาก็จะได้ส่งเห็ดให้เพิ่นวันที่ 25 เพิ่นบอกว่าวันที่ 25 เพิ่นจะมารับเอาเนาะพี่น้อง แล้วก็สาวแหล่ต้องกราบขอโทษได้หลายๆ ขอโทษมากๆ ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับเห็ด แล้วก็ทำให้รอเห็ดนานเนาะ เพราะว่าตามที่สาวแหล่เว้าหลายๆ คลิปจะรอบหนึ่งรอบสองเขาจะมีปัญหา แต่รอบสามนั้น ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งแล้วเนาะพี่น้อง คันภายในอาทิตย์นี้ท่านได้รับ ท่านก็จะได้รับภายในอาทิตย์หน้า แล้วก็หรือบางท่านที่สั่งรอบสองเนาะพี่น้อง ที่สั่งรอบสองนะ ถ้าเกิดว่าทางบริษัทอบเห็ดที่สาวแหล่จ้างเพิ่นนะพี่น้อง คันใบ อย. ออกมาก่อนจั่งซี้ ท่านก็จะได้รับภายในอาทิตย์หน้า แต่บ่เกินสิ้นเดือนนี้แท้แน่นอนจ้ะพี่น้อง เพราะทุกท่านทุกรอบไม่ว่าจะเป็นรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม จะได้รับภายในสิ้นเดือนนี้ทุกท่านแน่นอนจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอฟซีถามว่าใบ อย. ออกแล้วบ่ ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่ให้บริษัทยื่นให้นั่น ได้แค่ 1 อาทิตย์เนาะ แล้วก็ทางบริษัทเขาบอกว่าต้องรออย่างเร็วคือ 2 อาทิตย์ แต่อย่างช้าคือ 1 เดือน แต่เพิ่นสามารถเขียนเอกสารเนาะพี่น้อง สามารถเขียนเอกสารแล้วก็ยื่นไปหาศุลกากรหนองคาย เพื่อจะนำเห็ดออกมาหนึ่งชุด เพื่อจะเอาเห็ดนั่นไปเข้าห้องแล็บ แล้วก็ตรวจ แล้วก็ส่งยื่น อย. แล้วก็ส่งหน่วยงานสาธารณสุขตรวจว่าซั่น ทางศุลกากรมันก็เลยให้เอาออกมาชุดหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ้าว และตอนนี้สาวแหล่กำลังฟ้าวพี่น้อง <laughs> อบทั้งอัน อบแบบธรรมชาติ แล้วก็เทิงใส่เครื่องอบนำเนาะ แต่ว่าเครื่องอบของสาวแหล่น่ะมันอันน้อยเนาะพี่น้อง มันประมาณส่ำนี้ มีแค่ห้าชั้นหนึ่ง แล้วก็คันสิอบใส่ในเครื่องเฮ็ดแนวกินน่ะก็ย้านมันไหม้ <laughs> เพราะว่าคันเห็ดเฮาอบไฟแฮงเกินไป มันก็จะทำให้เห็ดดำเนาะพี่น้อง แม่นบ่ลูก บักหล่าเปิดไฟให้แม่วะ สาวแหล่ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะที่เฮ็ดให้ท่าโดน แต่ว่ารับรองว่าสาวแหล่นี่ส่งให้ครบแท้จ้ะ ส่งให้ครบทุกท่านแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิโดนคือว่าเนาะ เพราะว่าเฮาต้องใช้เวลาส่งใหม่ แล้วก็เห็ดรอบแรกมันมีปัญหา มันค้างโดน อยู่ในถุงโดน เฮาก็ต้องได้เก็บเห็ด แล้วก็ส่งไป FC ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนาะจ้ะ ท่านไหนที่สั่งเห็ดมันปูดำเหลืองไป แล้วก็คันบ่ได้รอบนี้ก็สามารถยกเลิกได้จ้ะ แล้วก็ทักมาบอกสาวแหล่เนาะ สาวแหล่ก็สิได้คืนเงินให้จ้ะ สาวแหล่ก็บ่อยากให้มันเกิดปัญหาแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันเกิดแล้วเฮาก็ต้องพยายามแก้ไข แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจและทุกๆ คนที่ยังคอยเห็ดสาวแหล่ <laughs> สาวแหล่ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แล้วก็ FC ท่านใดที่ได้รับเห็ดแล้ว เฮ็ดเมนูอันใดก็ทักมาบอกทางใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ โอ้ มีหลายท่านอยู่จ้ะ เพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็เอาไปผัดให้ลูกกิน เพิ่นก็ติดใจเนาะ เพิ่นก็สั่งอีก สาวแหล่ก็ต้องขอบคุณหลายๆ เนาะ ติด ติด มื้อนี้สาวแหล่ก็สิตัดขาเห็ดอะจ้ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดที่เก็บมาเมื่อวานนี้ แล้วก็ฟ้าวอบ ให้มันแห้งทันวันที่ 25 นี้เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่โดนนะจ้ะ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมื้ออื่นสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปลูก โอ้ย อันนั้นอย่าฟ้าวว่าสาวแหล่เสยเตยเมยเด้อจ้ะ สาวแหล่บ่ได้เสยเตยเมย สาวแหล่พยายามไปเก็บ แล้วก็หนาวปานใดก็อดเอา เพราะว่าเฮาเฮ็ดความผิดพลาดของเฮาเองเนาะพี่น้อง เป็นความผิดพลาดของเราเองที่เราส่งเห็ดไปแล้วเห็ดมีปัญหาติดด่าน เพราะฉะนั้นแล้วสาวแหล่ก็น้อมรับทุกปัญหา น้อมรับทุกคำติชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อีหยังลูก บ๊ายบายไหมลูก บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย จะเอาอีหยัง ติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด